สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวไลเนาะพี่น้อง แล้วก็ลงไหลงนาพี่น้อง ลงถงลงถา พอเจอเพิ่นกำลัง แก่พูแก่พุ่น พุ่นกินงัวไปใส่ผัก ใส่ผักใส่หญ้า กระสอบกระขาด อู้ ไม่สบายพี่น้อง ยามมื้อเช้านะสงัดแท้ๆได้มื้อเช้านี้เฮาบ่ได้ มีอารมณ์ ช่วยมากผัดว่าลมทึดๆมา โอ้ กระสอบก็จนขาด แก่ผุนไปใส่ผัก จักเพิ่นสิมีลายปลูกอีหยังเขาก็ยังบ่จักบ่เจอ จักเพิ่นสิมีลายปลูกหยังเพิ่นว่าสิปลูกหมากแตงเพิ่นว่า ปลูกผักก็ลม ลมแห้งลมพัดหลายจนกูดเบิด อันนี้ก็เทียงไม่อ่อน เทียงน้องอ่อนอันนี้ก็ได้ บรรยากาศเทียงนางก็ได้ ขยำแดงนั่นเป็นตาอยู่คือยังนี่ อันนี้นะ เย็นสบาย อ้ามกล้วยเราจะเครือนะสองเครือ สองเครือจ้า สิพาไปแค่ตุมันนะอยู่พุ่นนะ หัก มาลุ้นมาชมน้องกันพี่น้องคนสิไปอาพาไปเอาหยัง เพิ่นว่าขอยเห็นไว้แล้วว่าซั่น หักยังบ่ทันได้บอกว่าสิเอาหยัง ไปเรื่อยๆพี่น้อง ฮะ นำไปพี่น้อง ถือเพื่องไปล่ะ สิไปอูดหนูดูบ่ ไปอูดหนูหรือสิไปอูดหยัง ลมกะจะแม่นนานเบิดแท้ๆลมได้ลมดี เข้าป่าเข้าดง จักสิมาเอาหยัง เครื่องมันหลายโพด
ตูดแม่นป้าเลย
เพราะยามันใหม่แต่นี่
ไม่ก็นี่ก็นี่ จ้องเครื่องเขา ไม่แล้วสิ
อืม เอาหยัง หลุด หลุดเป็นหลุด อ้าว เขาไปทางนั้นบ่ อ้าวอ้าวอ้าว เขาไปนี่นี่บ่ได้บ่
เขาเครื่องที่
ข้าหัว หัวมันห้าวนะพี่น้องเอ้ย ได้ยัง ยัง ทางไปเรื่อยๆป่ะ พี่น้องเอ้ย จักสิพามาเอายังบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวเด้อบ่า โหหมุนยกเข้าไปโห ตัดนั่นแหละ
อืมกระบองเขาก่อน
มันมีของดับของดีไปจัง
กระบองเขาก่อน
มา มาเสี่ยงไว้ ซองเอ้ยซอง ซองหาหนูบ่ได้นี่ ตัดเอารถตุ่ม ยังพี่น้องยังมาแล้ว ยังเห็นยังบ่ ตอนนี้เห็นเลยน้อง เนาะ กดแคปไป อืม จะมาทางคุณ นี่ไง โอ้ทุกห้างบางใหญ่เลยพี่น้อง นี่ มันมีใบใหม่ อืม โอ้พี่น้อง พุดโพ เอาเขาเจอจะเอาได้ไหน เขาเจอ จำพ่อผมจะเอาอันนี้มาเตรียมเพาะพี่น้อง เจอจะหลุม
เดี๋ยวจุดแม่มันเด้อจุดควันมันคือ
ให้ควันมันขึ้น หาได้ไฟ สภาพจะเตรียมเพาะ ควันมันหอบขึ้นค่ะ อ๋อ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 มียังแบบนี้ หมูแดงหมูแล้วเหรอ
มันจุดควันอันนี้มันอูดเลยแหละ
โอ้เลยบ่ ห้างผึ่ง เขาจะเอิ้นห้างผึ่งหน่อยบ่ เจ้าพะลมมันมาทางพี่มันบ่หูดิ เอาอย่าไปอีก ถอยก่อนพี่น้อง อันนี้เขาจะเอิ้นห้างมิ้น ห้างมิ้นหน่อยพี่น้อง เขาบอกน้อยอ่ะ รุนเร็ว รุนเร็ว มีน้ำอยู่บ่ ตัดเลยค่ะ
มันมันดูตัวนี้
ว้า เอาเอาดับดับดับเออดับดับดับ
จะไป หาเครื่องให้นะ หาสายซอดแล้ว อืม มันตกเกาะ
แม่นบ่น่ะ เออ ไปเอามาตัวน่ะ
ที่มีน้ำตัวที่แห้ง โอ้ยเดี๋ยวมันแห้ง
ป้านแม่มัน ว่าอยู่ตุ เฉพาะจังพาเมียมาผูบูอุดอุด ได้ของดี มีน้ำอยู่ปะ
มันขึ้นจากธรรมชาติ
น้ำผึ้งจากธรรมชาติว่าจ้ะ บำรุงสำหรับคนท้องว่าจ้ะ ทางเขาไป
มันจะมีของข้าว
ได้เลยพี่น้องไป ไปเลยจ้า เชิญพาบุกหัว
กัดเบิ่งเด้อ
กันแล้วแหละจ้ะ
บ่มีน้ำบ่
แล้วว่าอีตัวของงามเลยจ้ะ อันนี้มีแม่อยู่ หอมหอมพี่น้อง
บ่มีน้ำอะไรเลย
บ่
มันเฒ่าแล้ว
มันเถา
น้ำมันเบิด
เดาเดา ปะ บ่มีน้ำ เนี่ย ไม่มีน้ำจ้ะ ท่านผู้ชม จ้ะ บ่มีน้ำจ้า แม่บ่มีน้ำ อุตส่าห์บอกเมียว่าสิมาเอา เอาไปไว้อยู่ตู้ ไป
ปะไอ้จะทางบักแงบักเต ต้น
น้ำมันแห้งเด้ มันสิออกมันสิอันนั้นดิ
น้ำมันก็ออกเบิดแล้ว
อืม
ปกติในห้างน้อยๆมันมีน้ำลาย
โอ้แม่มันก็หลาย
อืม
ไปแล้วพี่น้องบ่มีน้ำแซ่บมาสั่น ลาพัดจากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ส่องสาวบัวไลนี่เด้อพี่น้อง
ไปแล้วพี่น้อง
ดีๆไม่ให้มาตุกทุกคนคลิปหน้าเพาะกันใหม่สบายดี
สวัสดี